เป็นการฝึก ทักษะ ให้กับนักเรียนในเรื่องของการใช้วัตถุดิบธรรมชาติทำให้มันเกิดประโยชน์
ก็ได้รู้จักการนำสิ่งที่ เขาเรียกบรรพบุรุษนะคะได้สร้างสมมานะคะเพื่อไป สร้างทักษะให้กับตนเองในสิ่งที่เขาชอบสู่การประกอบอาชีพแล้วก็สู่การประชาสัมพันธ์หรือว่าสืบทอดนะคะในวัฒนธรรมนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆจะชอบ
น้องกระซิบบอกคุณครูว่าคุณครูคะกลับนี้ก็คือไปสานต่อได้ไหมอยากทำสนุกแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยก็คืออยากจะกลับไปสานต่อจริงๆ
พันธกิจของวิทยาลัยชุมชน เนี่ยค่ะหรือของสถาบันอุดมศึกษาเองก็คือการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมเมื่อปีก่อนโน้นเราก็เคยทำ ลูกปัดโนราแล้วก็เราก็ทำเป็นโรงเรียนหัตถกรรมลูกปัดโนรามาก่อนแล้วที่อำเภอระโนดปีนี้เราทำโครงการทำนุบำรุงเนี่ยเรื่องของช่างแกะ หนังนะคะหนังตะลุงหรือแกะเป็นรูปต่างๆไม่เฉพาะหนังตะลุงรูปหนังตะลุงนะคะ ก็เราไปทำโครงการนี้แล้วก็จัดการความรู้เป็นวิดีทัศน์เพื่อเผยแพร่แล้วก็เด็กที่อำเภอนาทวีนะคะโรงเรียนทับช้างก็มีความสนใจเนื่องว่าเด็กบางคนเนี่ยก็มี ญาติพี่น้องที่สามารถเล่นหนังตะลุงได้เลยค่ะเขาก็ขอมาว่าทำยังไงให้เด็กแกะหนังได้เป็นด้วยเราก็ประสานกับวิทยากรที่เป็น ภูมิปัญญาหรือปราชญ์ช่างนวลที่อยู่ ในควนเนียงแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่เราได้จัดการไว้เบื้องต้นแล้วเนี่ยค่ะมาเป็นวิทยากรอันนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักเรียนนะคะว่า นักเรียนก็จะสามารถ เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้านของเราก็สร้างสำนึกรักบ้านเกิดให้กับตัวนักเรียนหรือพื้นที่ด้วยนะคะ
ในการดำเนินชีวิตต่างๆนะหนูหน่อยนะอย่าไปคิดมากกัก กะ ไปก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวก่อนมาไม่แล้วหนูหน่อยเตงวันนี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ
เรื่องของการ ใช้ทรัพยากรที่เป็น เหมือนเราเรียกว่าจะเป็นขยะก็ได้นะคะหรือสิ่งเหลือใช้เช่น ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ซึ่งคนเมื่อก่อนก็นำมาย้อมสีนำมาทำสีเช่น ลูกหมากเช่น เปลือกยางพาราเดี๋ยวนี้เขาก็มาทำสีได้หรือ เปลือกผลไม้ต่างๆเนี่ยค่ะมังคุด อะไรเงี้ยค่ะเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันก็เป็น ฐานทรัพยากรสำคัญที่เราทิ้งเป็นขยะอยู่ อาจารย์เขาก็เลยอยากที่จะให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของการมัดย้อมนะคะก็ตอนนี้ก็ ส่งเสริมให้เด็กในโรงเรียนของสช.เป็นหลักนะคะเนื่องจากว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าไม้มากอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หาทรัพยากรเหล่านี้มาได้ง่ายก็มาทำเป็นการย้อมสีธรรมชาติเป็นบนลงบนผ้าแล้วก็อาจจะแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นของใช้เบื้องต้นนะคะก็เป็นการสร้างอาชีพให้กับเด็กนักเรียนอย่างน้อยตรงนี้เราก็ทำให้เขารู้ว่า อาชีพที่เราสามารถทำได้ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา หรือระหว่างที่เราเรียนอยู่เราอาจจะทำเราทำแล้วเราเรียนแล้วเรามีฝีมือสวยงามคนสนใจขอซื้อเอ๊ะมันเป็นอาชีพได้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณ หน้าวจชเทพานะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ แล้วก็ที่เลือกเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ก็คือว่าจะนำให้นักเรียนกลับไปเขาเรียกต่อยอดให้กับเพื่อนในโรงเรียน แล้วก็ที่คุณครูตั้งใจเอาไว้ก็คือว่าจะกลับไป เพิ่มเติมกับนักเรียนประถม เพื่อที่จะให้เขารู้จักคำว่ามัดย้อมเป็นแบบไหน แล้วก็ในงานวิชาการของโรงเรียนเนี่ยค่ะก็คือว่าจะเปิดเป็นบูธเลยค่ะ คือให้น้องๆได้ฝึกเป็นเขาเรียกว่าฝึกสอนให้กับน้องๆประถมแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาเขาเรียกว่ามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ
เราก็ตรงนี้เหมือนกับเราสร้างแรงบันดาลใจหรือสร้าง เหมือนกับความรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนไกลๆบ้านไปเป็นลูกจ้างเขาแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นทำให้เขารู้ว่าอาชีพสามารถเกิดขึ้นได้กับสิ่งใกล้ตัวนะคะ